เพราะเราเชื่อว่าทุกๆ ครั้งที่เด็กๆ หรือผู้ใหญ่ก็ตาม เวลามีความสนุกมันจะทำให้เราสามารถที่จะซึมซับนะครับเรียนรู้นะครับสาระต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยได้มากเป็นพิเศษ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่สไปนะคะ พี่ไปเป็นผู้จัดการสาขาเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็เป็นคุณครูด้วยค่ะ
สวัสดีครับ พี่บุ๊คครับผมเป็น Senior Staff ครับผมแล้วก็เป็นคุณครูนำกิจกรรมเช่นกันครับผม
Gymboree ก็คือเป็นสถาบันสำหรับเด็กและครอบครัวค่ะ ตั้งแต่น้องๆแรกเกิดเลยจนถึง 6 ขวบ จะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัย แล้วก็พ่อคุณแม่กับน้องๆมาได้เล่นด้วยกันมาทำกิจกรรมที่สนุกๆร่วมกันค่ะ
กิจกรรมต่างๆของ Gymboree เนี่ยจะเน้นให้เด็กๆ ได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมมากที่สุด เพื่อที่ให้เขาได้มีประสบการณ์นะครับในด้านต่างๆ เพราะเราเชื่อว่าเด็กๆ ทุกคนเนี่ยมีความต่างกัน มีความโดดเด่นของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน ดังนั้นวิธีเดียวที่จะหาได้เจอก็คือเขาจะต้องได้มีโอกาสได้สัมผัสกับประสบการณ์ดีๆ หลาย ๆ อย่างรอบๆตัวเขา และที่สำคัญก็คือจะต้องมีผู้ปกครอง แล้วก็มีคุณครูที่เข้าใจเขาในการนำกิจกรรม แล้วก็ช่วย support กิจกรรมนั้นๆ เวลาที่เขาทำ ต้องบอกว่า Gymboree เนี่ยเป็นสถาบันที่เราเป็น expert ด้าน Early Childhood โปรแกรมแผนการสอนต่างๆ ระบบต่างๆเนี่ยเราจะมีงานวิจัยคอย support นะครับพัฒนาระบบนะครับรวมไปถึงแผนการสอนของเราตลอด ตามแผนวิจัยต่างๆ ที่เขาค้นพบใหม่ๆ เกี่ยวกับทักษะในการพัฒนาการเด็ก แล้วก็ส่งเสริมพัฒนาการเด็ก ซึ่งหลักๆเนี่ยของเราก็จะมุ่งเน้นนะครับให้เป็นกิจกรรมนะครับที่สามารถที่จะพัฒนาองค์รวมนะครับผมในการพัฒนาการนั่นก็คือ Whole Child Approach นะครับไม่ว่าจะเป็นร่างกายอารมณ์ สังคม สติปัญญานะครับพวกนี้ต้องมาด้วยกันนะครับแต่การเรียนการสอนนั้นจะต้อง play based learning เป็นการเรียนรู้ผ่านการเล่นนะครับที่จะต้องมีความสุขนะครับมีความสนุก เพราะเราเชื่อว่าทุกๆ ครั้งที่เด็กๆ หรือผู้ใหญ่ก็ตาม เวลามีความสนุก หรือว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็เรียกว่ามี passion เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถที่จะซึมซับนะครับเรียนรู้นะครับสาระต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยได้มากเป็นพิเศษ และสำคัญไปกว่านั้นของเราจะเป็น collaborative learning นะครับนั่นก็คือมีผู้ปกครองนะครับซึ่งเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาเนี่ยเข้ามาทำกิจกรรมด้วย โดยมีคุณครูนะครับที่เข้าใจช่วงวัยของเขาเป็นผู้นำกิจกรรม ทุกกิจกรรมจะถูกออกแบบมาโดยเฉพาะนะครับให้เหมาะสมกับช่วงวัยนั้นๆ และหลังจบกิจกรรมเนี่ยคุณครูก็จะอธิบายว่าเหตุผลที่เราทำกิจกรรมนี้จุดประสงค์ในการเรียนคืออะไร มันดูสนุกทุกอย่างเลย แต่ว่ามันมีเนื้อหามันมีความรู้อยู่ในนั้นทั้งหมดเลย ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งการที่เด็กๆ ผู้ปกครองมาเรียนร่วมกันเนี่ยเด็กๆ จะเรียนรู้เกี่ยวกับการอยู่ร่วมในสังคม โดยอัตโนมัติ โดยธรรมชาติโดยไม่ต้องบอกเลยว่าจะต้องทำยังไง อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราค่อนข้างที่จะมุ่งเน้น และที่สำคัญก็คือ Gymboree เน้นเรื่อง bonding นั่นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวสายใยรัก การเรียนรู้ที่มันเกิดขึ้นนะครับระหว่างพ่อแม่ลูกเนี่ยมันจะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว และเด็กๆก็จะมี bonding หรือ backup ที่ดี เวลาที่เขาก้าวออกไปใช้ชีวิตในอนาคตเนี่ยเขาจะมีความมั่นใจแล้วก็มีความกล้า แล้วก็พร้อมที่จะล้มได้ตลอด โดยที่เขาจะมีกำลังใจอยู่ด้านหลังว่ายังไงเขาก็มีคน support เขาตลอด เพราะว่าเขาได้มีประสบการณ์แบบนี้มาตั้งแต่เล็กแล้ว
ทำไมต้องมาที่ Gymboree เราไม่เหมือนกับที่อื่น มีของเล่น มีเครื่องเล่น ซึ่งได้รับการออกแบบมาจากผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการออกแบบสนามเด็กเล่นจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งของที่ Gymboree เนี่ยเราเปลี่ยนเครื่องเล่นทุกๆ 3 สัปดาห์ค่ะ ดังนั้นหมายความว่าเด็กๆ จะได้เรียนรู้อะไรที่มันท้าทายตลอด แล้วก็ได้เปลี่ยนหัวข้อการเรียนที่สำคัญเลยคือเป็น playground ที่มีความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นตัวพื้นที่สามารถรองรับการตกกระแทกของเด็กๆ ได้ แล้วก็ค่ะหลังเลิกคลาสจะทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ อีกอย่างหนึ่งที่เราต่างจากที่อื่นนะคะก็คือเวลาทุกครั้งที่คุณพ่อคุณแม่มาเข้าคลาสค่ะเขาจะได้เรื่องขององค์ความรู้ในการเล่นกับน้องในแต่ละช่วงวัย การเล่นแต่ละอย่างมันมีจุดประสงค์ยังไง ซึ่งเราจะมีคุณครูเนาะคอยนำกิจกรรม แล้วก็ได้รับการอบรมมาจาก Play and Music Thailand นะคะที่เราจะได้รับการประเมินทุกๆ ปี ปีละ 2 ครั้งค่ะ สำหรับโปรแกรมหลักของ Gymboree นะคะมีทั้งหมด 4 โปรแกรมหลัก โปรแกรม Play and Learn ก็จะเป็นโปรแกรมในเรื่องของการเรียนรู้ผ่านการเล่นค่ะ จะเป็นการเล่นของแต่ละช่วงวัยค่ะ ที่ยังคงให้ความสำคัญกับคุณพ่อคุณแม่ในการเข้าคลาสกับน้องๆ เพื่อมาเก็บในเรื่องของความรู้แล้วก็รายละเอียดการเล่นต่างๆ กับลูกในแต่ละช่วงวัยในแต่ละคลาสด้วย แล้วในส่วนของโปรแกรมศิลปะ เราจะฝึกในเรื่องของกล้ามเนื้อมือมัดเล็กการฝึกการจดจ่อกับงาน ฝึกสมาธิ ส่วนในเรื่องของตัวดนตรี จะเป็นในเรื่องของการเรียนรู้ภาษาผ่านบทเพลงต่างๆ จากทั่วโลกเลย อีกโปรแกรมหนึ่งจะเป็นในเรื่องของ Magformer จะเป็นตัวต่อแม่เหล็ก ซึ่งเราจะฝึกในเรื่องของการเรียนรู้รูปทรงนะคะ ทั้ง 2 มิติและ 3 มิติ
ในส่วนตัวถามว่าทำไมจะต้องมีสถาบันแบบนี้นะครับ ก็คือพี่บุ๊คคิดว่ามันเป็นแบบแผนในการที่คุณพ่อคุณแม่จะได้เข้ามามีประสบการณ์ แล้วก็ดึงเอาประสบการณ์นั้นไปต่อยอด เวลาที่เลี้ยงลูก เวลาที่ดูแลลูกที่บ้านได้เองนะครับผมมันปฏิเสธไม่ได้ว่าสังคมปัจจุบันมันจะต่างจากเมื่อก่อนนะครับที่เด็กๆเขาจะมีสถานที่ในการเล่นอะไรต่างๆ ได้ ซึ่งทักษะในการเข้าสังคม ทักษะในการอยู่ร่วมกับเพื่อนนะครับ bonding กับผู้ปกครองเนี่ยในสมัยก่อนมันอาจจะมีเยอะกว่าณปัจจุบันนะครับนั้น Gymboree ถึงเป็นแนวทางหนึ่งนะครับเป็นสถานที่หนึ่งที่เขาจะมาเรียนรู้เอาประสบการณ์นะครับแล้วก็สร้างประสบการณ์ร่วมกัน สามารถเอาไปเล่นที่บ้านได้นะครับตามแนวทางที่คุณครูที่นำกิจกรรมในคลาสแนะนำไว้
ในส่วนตัวของพี่ไปเองนะคะ คิดว่าเพราะอะไรถึงต้องมี Gymboree ที่เชียงใหม่ เพราะว่าเชียงใหม่ก็มีประชากรเยอะเหมือนกันไม่แพ้กับจังหวัดอื่นๆนะคะ แล้วก็สถานที่ playground ที่มันจะปลอดภัยสำหรับเด็กๆ ที่จะได้เขาได้สำรวจหรือว่าการเล่นอย่างเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ ทุกครั้งที่เขาเล่นมันก็เกิดในเรื่องของการเชื่อมโยงของสมองค่ะ เขาจะได้คิดได้พิจารณาได้สำรวจอะไรต่างๆ ผ่านการเล่นทั้งหมด ซึ่งมันปลอดภัยสำหรับเด็กๆ แล้วก็คิดว่าคงจะดีอะค่ะ ถ้ามีสถานที่ปลอดภัยให้ผู้ปกครองกับเด็กๆ ได้มาใช้กิจกรรมร่วมกัน และที่หนีไม่พ้นเลยก็คือ การที่คุณพ่อคุณแม่เขาได้มาใช้เวลาว่างกับลูกๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราเป็นคนสำคัญในชีวิตของเด็กๆอะเนาะเราปฏิเสธไม่ได้ว่า 6 ปีแรกเนี่ยมันสำคัญจริงๆ แล้วเราไม่อยากให้ปล่อยให้ผ่านช่วงเวลานั้นไปเลยจริงๆครับทุกๆ moment อะไรมันควรจะบันทึกในความทรงจำ memory ของทั้งผู้ปกครองและเด็กๆค่ะ พี่ไปก็อยากจะเชิญชวนนะคะผู้ปกครองทุกท่านที่มีลูกเล็กๆนะคะตั้งแต่วัยแรกเกิดจนถึง6ขวบเนาะอยากให้ชวนมาเล่นด้วยกันค่ะเพราะว่าการเล่นอย่างที่พี่ไปบอกเนาะมันสำคัญกับเด็กมากจริงๆค่ะเราจะได้มาใช้เวลาร่วมกันด้วยแล้วก็เรามีคุณครูค่ะอยากจะแชร์ในเรื่องของความรู้องค์ความรู้ในเรื่องของการเล่นให้ผู้ปกครองกลับไปต่อยอดกับน้องที่บ้านได้อย่างเต็มที่ดังนั้นก็ถ้ามีโอกาสก็เชิญชวนเลยนะคะ
ก็อยากจะเชิญชวนมาเรียนที่จิมบุรีนะครับผมจะดีไหมถ้าหาที่สักที่หนึ่งที่ทำให้เขาได้รู้จักตัวเองได้ค้นพบตัวเองแล้วคุณพ่อคุณแม่เป็นส่วนหนึ่งในการได้ค้นพบตัวตนของลูกเองนะครับผ่านกิจกรรมต่างๆที่เสริมสร้างพัฒนาการในสถานที่ที่สะอาดนะครับเอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ของเด็กๆแล้วก็มีบุคลากรที่มีคุณภาพแล้วก็มีความรู้ด้านพัฒนาการเด็กโดยเฉพาะแนะนำอยู่ด้วยครับก็เชิญชวนมาที่จิมบุรีครับ
สำหรับผู้ปกครองที่สนใจนะคะสามารถมาพบกับเราได้นะคะที่ Central เชียงใหม่ค่ะอยู่ชั้น 3 นะคะโซน Little Campus ค่ะแล้วก็เดี๋ยวต้นเดือนหน้าเราจะมีกิจกรรม Open House ค่ะซึ่งพี่จิมโบ้กับพี่ๆทุกคนรออยู่ที่ Gymboree Play Music เชียงใหม่แล้วพบกันนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ